สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DOCTEI Channel นะครับผมนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างหรือว่าหมอเต้ยนะครับ วันนี้พี่หมออยู่ที่หน้า Petchpainter Studio จำได้ไหมครับ ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วพี่หมอก็มาที่นี่นะครับ มาสักคิ้วกับพี่ปุ้ยเนาะนี่คือผลงานหลังจากทำไปประมาณ สองสาม เดือนนะครับตอนนั้นนะพี่ปุ้ยบอกว่าหลังจากเราทำไปประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยควรจะต้องมา follow up นะเหมือนกับการนัดคนไข้อะเราต้องนัดดูอาการกันนิดนึงว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยดีไหมมีตรงไหนต้องเติมหรือเปล่านะครับแต่ว่าสาเหตุที่เราเพิ่งกลับมาเมื่อผ่านไปสามเดือนแล้วนี่เนื่องจากว่าพี่หมอไม่ว่างเลยนะครับแล้วก็ผัดผ่อนกันมานานละจนสุดท้ายได้คิวมาวันนี้ฮะต้องมาให้พี่ปุ้ยดูนะครับว่ามีตรงไหนที่ต้องยังไม่เป๊ะไหมนะครับเราจะต้องเติมตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวตามพี่หมอมาเลยเราขึ้นไปคุยกับพี่ปุ้ยกันครับผม
ข้างบนตรงนี้มันไม่ค่อยเส้นมันไม่ค่อยติด
อืม แต่ผมว่าก็สวยดี
มันก็ดูแบบ ไม่มากดูธรรมชาติ
อ่าไม่เข้มมากแต่เหมือนบางบางเส้นมันอาจจะยังไม่เต็มใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่าคือปกติแล้ว
ค่ะ
เวลาเราเขามาเรียกอะไรนะครับ
ค่ะ Touch up
อ่า touch up
ค่ะ
touch up นี่ประมาณจะต้องกลับมาประมาณหนึ่งเดือนเพื่อ
อ๋อหนึ่งเดือนใช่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 
อ๋ออันนี้หนึ่งเดือนควรจะต้องมา touch up นะครับมาดูว่าเส้นตรงไหนมันยังไม่ค่อยเต็มหรือว่าหมึกตรงไหนมันไม่เข้มเนี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
พี่ปุ้ยเขาก็จะได้ดูให้นะฮะ
ก็เหมือนว่ามันเก็บงาน
อ๋อแต่รอบนี้ก็จะใช้เวลาสั้นกว่ารอบที่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
กำลังมาร์กยาชานะครับ รอบนี้เราจะใช้เวลาสั้นกว่าครั้งที่แล้วเพราะว่าเราได้ทำการสักมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นแค่การ touch up เติมนิดๆหน่อยๆครับพี่ปุ้ยบอกว่ามาร์กยาชาสิบนาทีแล้วก็ใช้เวลาตกแต่งอีกไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จนะครับ
มันลอกมันเลยแบบ
อ๋อ
มองไม่เห็นเส้น
อ๋อ
ค่ะ
แต่ผมก็พอใจอยู่นะผมว่ามันก็เป๊ะ
ก็เลย ค่ะ แต่อยากให้มัน มันเหมือนตรงเส้นมันไม่มันหายไป
คิ้วกันทุกคนไหมหรือว่า
อ๋อส่วนใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่ค่ะเพราะว่าบางทีเราวางมือแบบ
ส่วนใหญ่จะเป็นหัวคิ้วอ๋อ
มันวางมือยากตรงหัวคิ้วมันก็อาจจะทำให้น้ำหนักมือเนี่ย
อ่า
หายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนหางคิ้วหางคิ้วมันจะแบบ
อืม อืมอืมอืม
กดได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะมีตรงหัวคิ้ว
แล้วปกติ touch up นี่เขาครั้งเดียวก็โอเคแล้วส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็ ครั้งเดียว
เสร็จแล้วนะครับวันนี้พี่หมอมา touch up นะครับเป็นการเติมคิ้วหลังจากเคยสักไปแล้วนะครับครั้งแรก
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เราต้องประมาณ touch up กันประมาณกี่ครั้งครับพี่ปุ้ย
ก็หลังจากสักก็หนึ่งครั้ง
อืมส่วนใหญ่แค่หนึ่งครั้งก็เอาอยู่ใช่ไหมครับไม่ค่อยมีครั้งที่สองเออครั้งที่สามครั้งที่สี่อะไรเงี้ยอืม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ไม่ค่ะก็พอหลังจาก touch up ไปแล้วหนึ่งครั้งก็อยู่ได้ยาวๆเลยก็ปีถึงสองปี
อืม แล้ววันนี้มีความยากง่ายตรงไหนไหมครับ
ไม่ไม่ยากเลยค่ะก็คือแค่เก็บงาน ตรงช่วงเส้นที่อาจจะไม่สม่ำเสมอแค่นั้นเองค่ะ
อืมอืม เห็นพี่ปุ้ยบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราสักเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสเนาะที่เส้นมันอาจจะไม่เต็ม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นตรงตำแหน่งหัวคิ้วหัวคิ้วเนาะแล้วก็วันนี้เราใช้สีเข้มขึ้นหรือว่าสีเหมือนรอบที่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะค่ะ ใส่ ใช้ใช้เข้มขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
ค่ะ
จะได้ให้มันเต็มเต็มเนาะก็วันนี้ไม่เจ็บเลยนะครับ
ใช่
คือแบบว่าเมื่อกี้พี่หมอก็แบบ <laughs> แทบจะหลับไปเลย <laughs> แอร์ก็เย็นดนตรีก็เพราะมากนะครับก็ใครสนใจนะครับ
ค่ะ
ก็มาสักคิ้วกับพี่ปุ้ยได้นะครับ ขอแนะนำเลยว่าเยี่ยมมากเลยแบบว่าไม่เจ็บเลยครับ แล้วก็คิ้วเป๊ะอย่างที่เห็นเลยครับนะ ที่ไหนนะครับพี่ปุ้ย
ตึกของเราชื่อเพชร Petchpainter Studio นะคะอยู่ที่อินทามระซอยสี่ค่ะ
มีที่จอดรถข้างล่างนะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่หมอด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย